สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้านะฮะที่เข้ามารับชมข่าวสารใน YouTube Channel TCityzens ประจำวันอาทิตย์นะครับที่ 16 เดือนเมษายน พ.ศ. 2566 นะเก็บตกควันหลงหลังเกมเมื่อคืนที่เราชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป 3-1 ก็มีบทสัมภาษณ์เป๊ปมาฝากกันนะครับแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของทางคาวินฟิลิปด้วยนะครับที่พูด ถึงทีมหลังเกมนะครับรวมไปถึงสรุปผลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนตารางคะแนนแล้วก็ นัดต่อไปของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะโปรแกรมแข่งว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็จะเป็น คลิปสั้นๆนั่นเองนะแต่ก่อนอื่นจะไปฟังคลิปฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากถึงสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับอยากจะนำสินค้าโฆษณามาลงช่องก็ติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงใน contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยรวมไปถึงช่องทางการ support ช่องต่างๆไม่ว่าจะเป็น supporter membership หรือว่าจะเป็นช่องทางการ donate อย่าง Super Chat Super Thanks Super Sticker ก็สามารถ support ช่องได้หมดทุกทางเลยนะครับผมฝากเอาไว้ด้วยขอบคุณล่วงหน้าด้วยแล้วกัน นะครับมาเริ่มบทสัมภาษณ์ควันหลงหลังเกมกัน เริ่มจากผลก่อนดีกว่าเนาะ นะผล พรีเมียร์ลีก เมื่อคืน นะครับที่ เตะกัน หลายคู่เหมือนกันนะก่อนจะเป็นซิตี้เป็นคู่ปิดท้ายเมื่อคืนเริ่มที่แอสตันวิลล่านะครับชนะนิวคาสเซิลไป3-0 ก็เรียกว่า แอบเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับเพราะว่า นิวคาสเซิลเองก็ ผลงานก็ทำมาได้ดีนะใน5เกมหลังสุดเนี่ยก็ชนะมาถึง4เกมรวด แต่ว่านัดล่าสุดเมื่อคืน เป็นช่วงหัวค่ำอ่ะเย็นๆนะ 6:30 นเนี่ยโอ้โหไปแพ้ที่วิลล่าปาร์คตั้ง 3-0 เรียกว่าผิดฟอร์มไปเยอะผมนั่งดูอยู่ นะครับเป็นหลายอย่างเนี่ยผิดฟอร์มไปเยอะมากรวมไปถึงแอสตันวิลล่าเล่นได้ดีมากๆด้วย ชนะไป 3-0 เลย ครับอีกคู่หนึ่งนะครับก็เป็นทาง พาเลซนะที่ชนะเซาท์แฮมป์ตันนะครับในคู่ 3 ทุ่มเนี่ยจะมีหลายคู่ จะมีเอเวอร์ตันฟูลแลมวูฟเบรนท์ฟอร์ดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเอเวอร์ตันก็แพ้ฟูลแลมไป 1-3 เอเวอร์ตันก็ <laughs> รอแร่อยู่เหมือนกันนะครับอาการหนักอยู่เหมือนกัน นะฮะยังอยู่ที่17อยู่สำหรับเอเวอร์ตันวูฟชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 นะครับเชลซีก็อันนี้อาการหนักเลย <laughs> หนักจริงไม่ติงนังนะแพ้ไบรตันคาบ้านไป 2-1 สเปอร์นี่ก็หนักเหมือนกันนะทั้งที่ นิวคาสเซิลพลาดให้แล้วนะสเปอร์ก็พลาดตามอีก นะครับพลาดแพ้บอร์นมัธคาบ้านเหมือนกัน 3-2 นะครับแล้วก็คู่ปิดท้ายเป็นคู่ของเรานะแมนซิตี้ เปิดบ้านชนะเลสเตอร์ไป 3-1 3-1 เกือบจะเรียกว่า เกือบจะพูดว่าเป็นเกมที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้แล้ว นะแต่ก็คือทุกอย่างเราครองบอลอะไรต่างๆมันดีกว่าทั้งหมดแหละนะครับแต่แค่ช่วงท้ายเกมเนี่ย ไปมีจังหวะเสียวๆให้ได้เห็นนะครับคือถ้าเข้าไปก็อาจจะมีผลที่แบบ ไม่ค่อยเป็นใจนักนะอาจจะแบบ 3-3 หรืออาจจะโดนบีบมาแค่เป็น 3-2 อะไรแบบเนี้ยแต่ก็ยังดีมีเอเดซอนช่วยเซฟ นะแล้วก็ โชคดีบอลไปโดนเสาด้วยจังหวะลูกยิงของอิเฮียนาโช นะก็เลยทำให้เราเก็บสกอร์ไปได้ 3-1 เสียลูกหนึ่งจากอิเฮียนาโชนั่นแหละในช่วงครึ่งหลัง นะครับว่าใครอยากจะฟัง การเล่นหรือว่า detail ในเกมเต็มๆก็ไปฟังในไลฟ์ หลังเกมเมื่อคืนได้ นะครับ แล้วก็ช่วงครึ่งหลังเนี่ยอีกอย่างนึงก็คือเราเปลี่ยนตัวเยอะ นะครับเปลี่ยนตัวเยอะเอาพวกตัวสำรองลงมาเล่น นะครับไม่ว่าจะเป็นคาวินฟิลิปเซอร์จิโอโกเมสโคพาเมอร์ อะไรแบบนี้นะอาวาเรสนะลงมาเรียกว่าเก็บความสดตัวหลักเอาไว้เพราะเดี๋ยวกลางสัปดาห์เรามีเจอกับบาเยิร์นมิวนิก นะฮะก็ ไลฟ์หลังเกมเมื่อคืนก็เป็นที่วิจารณ์เป็นที่ เรียกว่าไงอ่ะ เป็นที่พูดถึงเยอะ สำหรับเรื่องการเปลี่ยนตัว timing การเปลี่ยนตัวฟอร์มของนักเตะ ที่ส่งลงมาแทนอย่างคาวินฟิลิป นะอย่างคาวินฟิลิปอย่าง เซอร์จิโอโกเมสอะไรแบบนี้อย่างโคพาเมอร์ที่ยังดู ไม่เข้าร่องเข้ารอยแล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ สมาธิหรือว่าอะไรต่างๆหรือว่ารูปเกมมันดูแกว่งๆไปแล้วก็ ทำให้เราต้องลุ้นเสียวนิดหนึ่ง นะครับก็เป็นที่พูดถึงอยู่ ทีนี้มาฟังบทสัมภาษณ์หลังเกมกันนะครับบทสัมภาษณ์หลังเกมของกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่า เป๊ปก็ ย้ำจุดยืนนะครับว่าทีมเนี่ยต้องเล่นด้วยฟอร์มที่เรียกว่าเกือบจะสมบูรณ์แบบ ถ้าหากว่าต้องการจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ เป็นสมัยที่ 5 ในรอบ 6 ฤดูกาล เป๊ปบอกว่าเราต้องชนะชนะแล้วก็ชนะ นะฮะอาร์เซนอลเนี่ยทำได้ดีอย่างเหลือเชื่อในฤดูกาลนี้และผมไม่คิดว่าพวกเขาจะทำแต้มหล่นหายไปมาก และสิ่งที่เราทำนะต้องทำก็คืออยู่ในเส้นทางให้ได้มันสำคัญสำหรับเราที่จะชนะในวันนี้เพื่อผ่านเข้าไปเล่นเกมที่เปรียบเสมือนนัดชิงชนะเลิศที่จะต้องเล่นกับพวกเขาในเกมพรีเมียร์ลีกนัดหน้า อย่างไรก็ตามครับผมก็เป๊ปเองก็ยอมรับเหมือนกันในเรื่องของการเปลี่ยนตัวถึง5คนในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงจะทำให้ ทีมนั้น เจอกับความกดดันเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่เห็น นะเปลี่ยนเยอะแล้วก็ทีมดูแกว่งๆสมาธิหายรวมไปถึงคุณภาพของนักเตะ ตัวสำรองเนี่ยอาจจะไม่เทียบเท่า ผู้เล่นตัวจริงแล้วก็การเล่นร่วมกันมันยังน้อยอยู่มันเลยทำให้ทีมมันดูแกว่งๆรวมไปถึงการผ่อนเกมด้วย เป๊ปบอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยโดยรวมๆแล้วนะครับก็คือทีมเนี่ยก็ยังเล่นได้ดีมากอยู่จัดอยู่ในระดับที่ดี นะดีมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับฟอร์มการเล่นหลังจากการแข่งขัน UCL กับบาเยิร์นที่เราชนะ 3-0 มานะครับก็ เป็นช่วงที่ทีมกำลังดีผลงานกำลังดีนะเล่นด้วยฟอร์มที่ดีอะไรแบบเนี้ยเริ่มต้นได้ดี เป๊ปบอกว่าบ่อยครั้งเนี่ยหลังจากเล่นเกมใหญ่ กับบาเยิร์นเนี่ยเกมใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีการ rotation นะครับแต่ว่าประสบการณ์ของเขาเนี่ยในฤดูกาลก่อนๆเนี่ย นะครับก็ย้ำเตือนเอาไว้ว่าถ้าหากว่า rotation ทีมมากเกินไปนะระดับการเล่นของทีมมันจะลดลงไปมากดังนั้นก็เลยออกสตาร์ทด้วยผู้เล่นที่ ก็ค่อนข้างจะเป็นชุดเต็ม นะครับอาจจะมีเปลี่ยนบางตำแหน่งอามาเรสลงมานะเป็นตัวจริง นะเอาลาบ็อกที่โดน drop บ่อยๆลงมาบ้างในตำแหน่งกองหลังอะไรแบบนี้ นะครับแล้วก็เป๊ปบอกว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ 2-3 ครั้ง นะเปลี่ยน 5 คน นะเต็มโควต้านะหลังจาก เกมมันขาดไป นะแต่ว่าครึ่งหลังเรามาเสียประตูแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกว่า ต้องต่อสู้ดิ้นรนกันอย่างหนักนะครับเพราะว่าเลสเตอร์เองก็พอจุดประกายได้มา1ประตูเนี่ยก็พยายามจะ หาประตูเพิ่มเติมแล้วก็มีโอกาสด้วยแหละ นะครับแต่ก็ยังรอดตัวไปได้สำหรับซิตี้ นะไปว่าทุกครั้งเนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนตัวจำนวนมากๆเนี่ยในเวลาเดียวกันเองมันก็อาจจะทำให้เรามีปัญหาได้ นะครับเป๊ปบอกว่าเราต้องทำให้ดีกว่านี้นะเพราะถ้าเลสเตอร์ได้ประตู แบบไล่ตีตื้นขึ้นมาอีกเรื่อยๆเนี่ยนะครับเขาเองก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับฟุตบอลเนี่ยเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้แต่วิธีการเล่นโดยรวมโดยทั่วไปของทีมเนี่ย เป๊ปเองก็บอกว่าผมพอใจมากๆนะครับ ก็เรียกว่าอาจจะต้อง คือเขาเองเขาก็รู้นะเป๊ปเนี่ยตามบทสัมภาษณ์ว่าเปลี่ยนตัวมากๆเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะหนึ่งเลยก็อาจจะจากผู้เล่นคุณภาพผู้เล่นที่ไม่เท่ากับตัวจริง2คือผู้เล่นสำรองเนี่ยแน่นอนว่ามันจะ connect ไม่สมบูรณ์แบบกับผู้เล่น ชุด main ที่มันอยู่ในสนามเนี่ยเพราะมันไม่ค่อยได้เล่นในสนามจริงร่วมกัน มันมีหลายๆปัจจัยที่มันอาจจะทำให้เกิดการเล่นมันเกิดปัญหาขึ้นได้เมื่อคืนครึ่งหลังเราก็ผ่อนเยอะมากๆด้วย นะครับ แต่อย่างน้อยเราก็ได้3แต้ม ก็ตรงเป้าหมาย ที่เราต้องการสำคัญที่สุดคือ3แต้มนั่นเอง นะฮะ ประเด็นสุดท้ายที่เป๊ปพูดถึงก็จะเป็นเรื่องของการชื่นชมผู้เล่นนะครับอย่างจอห์นสโตน นะเป๊ปบอกว่าจอห์นสโตนเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้เล่นที่ฉลาดแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดี นะวันนี้เป๊ปบอกว่าส่งจอห์นสโตนเล่นเป็นกองหลังนะในระบบที่มีหลัง3โดยมีคายวอลเกอร์เนี่ยอยู่ทางขวาอย่างที่บอกไปเมื่อคืนเหมือนอารมณ์3กองหลังแล้วห้อยแบ็คไว้ตวง <laughs> หรือใครจะมองเป็นหลัง4ก็ได้นะมองลาป็อกเป็นแบ็คซ้ายก็ได้แต่ผมมองว่ามันเป็นหลัง3นั่นแหละก็คือเวลาเราครองบอลก็ เป็นเซนเตอร์3ตัวคุมเกมด้านหลังแล้วก็ห้อยแบ็คเอาไว้ เหมือนวอลเกอร์มันขึ้นไปเป็นปีกด้วยซ้ำขึ้นที่เป็นแนวตรง ลุกก็ขึ้นเล่นเติมขึ้นไปเล่นข้างหน้ารับก็ถอยลงมาเล่นเป็นแบ็คเราก็เล่นเป็น back four อะไรแบบนี้แต่เวลาเราครองเราก็ครองเป็นหลังสามของบอลนะ เป๊ปก็ชมว่าฉลาดเป็นผู้เล่นระดับท็อปที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่ง แล้วก็ตอนนี้อยู่ในฟอร์มที่ดีเมื่อคืนก็ ยิงประตูแบบ สุดครึ่งนะยิงด้วยซ้ายด้วยนะไอ้ลูกแรกใช่ไหมประมาณ20หลานะ เรียกว่า เซอร์ไพรส์เหมือนกันลูกยิงเมื่อคืนของจอห์นสโตนผมก็ไม่คิดว่าแบบโอ้โหจะยิงได้ดีขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ฟอร์มกำลังเข้าฝักจริงๆนะก็ไม่แปลกใจหรอกนะคนฟอร์มเข้าฝักทำอะไรมันก็ดีไปหมดนะจะเคลื่อนที่จะเล่นยังไงก็ดูเสถียรดูนิ่งดูทำอะไรก็ดีไปหมด นะครับ ก็ขอให้ keep ฟอร์มนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันสำหรับ จอห์นสโตน นะฮะเมื่อคืนฮาแลนด์ก็กดไปอีก2นะครับตอนนี้ยิงไป32ประตูแล้ว นะเรียกว่า จะเทียบเท่าอีก2ประตูจะเทียบเท่าสถิติ การยิงประตูตลอดกาลในพรีเมียร์ลีกต่อ1ฤดูกาลของอลันเชียเรอร์และที่34นะขาดอีก2แน่นอนว่ามีโอกาสอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเกมพรีเมียร์ลีกของทาง ซิตี้เนี่ย นะครับที่ยังเหลือโปรแกรมอยู่เนี่ยก็ เหลืออีก8เกมเลย นะครับ8เกมกับ2ประตูเพื่อไปทาบเนี่ย ผมว่า ก็ไม่น่าเป็นงานที่เหนือบ่าฝ่าแรงของเออร์ลิงฮาแลนด์เหมือนกันนะเผลอๆอาจจะ หลายๆคนถามในไลฟ์หลังเกมบอกมีสิทธิ์แตะ40ไหมนะในลีกผมว่าก็มีโอกาสแตะเหมือนกัน40นะครับสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์เดี๋ยวต้องรอดูแหละว่า เขาจะทำได้ มากสุดเนี่ยขนาดไหน นะเอเดซอนเมื่อคืนก็ช่วยไว้นะฮะสำคัญสำคัญเหมือนกันไอ้ลูกยิง ช่วงครึ่งหลังเนี่ย นะเซฟไว้ได้เหมือนกันรู้สึกจะเป็นแมดดิสันหลุดไปนะยิงนะฮะโอ้โหเซฟไว้ไม่งั้นนี่ มีหนาวนะมีหนาวกว่านี้อีกนะครับ พี่แจ๊คก็โดนถอดออกเนาะ พี่บอยด้วยเก็บไว้เจอกับบาเยิร์นนะโชว์ผลงานได้ดีแหละนะในครึ่งแรกเนี่ยเป็นครึ่งของซิตี้ซิตี้ทำผลงานครึ่งแรกได้ดีมากๆนะครับเบ็ดเสร็จเลยแหละครึ่งแรกแต่ว่าครึ่งหลังนี้ก็ผ่อนไปเยอะเกินไปหน่อยรวมไปถึงเปลี่ยนผู้เล่นลงมา5คน นะฮะก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น นะครับคาวินฟิลิปนะฮะพูดถึงหลังเกมเหมือนกันก็ยืนยันว่ามาตรฐานของทีมนั้นจะไม่ลดลงนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมกำลังมุ่งมั่นในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลอยู่ ฟิลิปเนี่ยพูดหลังเกมบอกว่าจริงๆในทีมก็พูดกันมาเนิ่นนานนะรู้ว่า squad ในห้องแต่งตัวของทีมเนี่ยมันก็มีผู้เล่นให้ใช้งานมากเพียงพอแหละนะครับสำหรับ เกมที่ต้อง ลงเตะนะครับก็หมายถึงว่าแบบ มีผู้เล่นมากพอสำหรับตำแหน่งมานั่งสำรองที่จะไปทดแทน ผู้เล่นที่อยู่ในสนาม นะครับหากว่าต้องมีการ rotation เก็บความสดหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรามีขุมกำลังตรงนั้นมากเพียงพอในการทดแทนกัน ฟิลิปบอกว่าเราพยายามที่จะไม่มองข้ามสิ่งใดสิ่งหนึ่งผลักดันตัวเองให้ดีขึ้นและก็ดีขึ้นในทุกๆวัน ถ้าเราไม่ผลักดันตัวเองแน่นอนว่าเราจะมีผู้จัดการทีมที่คอยผลักดัน เราอีกทางหนึ่งอย่างแน่นอน เรากำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆนะครับ เพื่อนๆร่วมทีมเนี่ยกำลังตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นกำลังฮือฮาในการที่เราทำแต้มไล่จี้กับอาร์เซนอลไปได้นะครับตอนนี้ก็ gap ช่องว่างก็เหลือ3แต้มในการเตะเท่ากัน นะฮะฟิลิปบอกว่าตอนนี้ทีมตั้งตารอเกมกลางสัปดาห์อยู่ที่เป็นเลก2กับบาเยิร์นมิวนิก นะครับ แต่ก็เมื่อคืนก็มีเสียงวิจารณ์เยอะนะฮะผมไลฟ์หลังเกมนี้โอ้โหวิจารณ์ฟิลิป กันเยอะมากๆนะครับบางคนบอกขายทิ้งเลยเล่นไม่ได้ ยังไม่โอเคฮะบางคนไม่โอเคเลยอยากให้ขายทิ้งซื้อตัวใหม่เถอะ นะครับแต่ผมก็ยืนยันจุดยืนเดิมนะครับว่าควรให้โอกาสอยู่ ฟิลิปนะ เมื่อคืนพูดไปเยอะแล้วแหละนะครับหนึ่งก็เลยก็คือ เวลาในการลงเล่นเขายังน้อยครับ น้อยมากๆยังไม่อยากให้รีบตัดสินใจหรือตัดใจขายเขาทิ้งอย่างน้อยๆก็อีกฤดูกาลหนึ่ง ให้เขาพิสูจน์ตัวเองก่อน นะครับเห็นเคสมาหลายเคสแล้วนี่ใช่ไหมนักเตะซิตี้หลายคนก็มาปัง ซีซั่น2นะครับไอซีซั่นนี้มันอาจจะเป็นซีซั่นที่เขาต้องเรียนรู้กับทีมเรียนรู้จากโรดรีเรียนรู้จากเป๊ป นะครับเวลาในการลงเล่นก็ยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้น ก็ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเขาไม่อยากตัดสินเขาอย่าเพิ่งแล้วกันนะ แต่ว่าใครที่มองต่างว่าขายทิ้งเถอะอันนี้ผมก็ นานาจิตตังแล้วกัน แต่โดยส่วนตัวจุดยืนผมคืออยากให้โอกาสฤดูกาลหน้าเขาอีกฤดูกาลหนึ่งดูกันสิว่าจะพิสูจน์ตัวเองได้ดีมากแค่ไหน สำหรับ คาวินฟิลิป นะครับ ปิดท้ายกันที่ตารางการแข่งขันของแมนซิตี้นะฮะที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ก็จะเป็นเกมบาเยิร์นนะครับในช่วงกลางสัปดาห์นะครับคืนวันพุธเตะเวลา 2:00 นเวลาดีเวลาเดิม จะเป็นเลข2ที่เราตุนได้เปรียบมา 3-0 ในเลขแรกเราดูว่าซิตี้จะปิดงานได้หรือเปล่าเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ตามเป้าหมาย หรือไม่นะครับแต่บอกตรงว่าโอกาสเนี่ยก็อยู่ที่ฝั่งเราซะเยอะนะครับผมว่า 80% มีโอกาสที่จะทะลุเข้ารอบรองค่อนข้างสูงเพราะว่า โอ้โห 3-3-0 นี่ก็เป็นสกอร์ที่ ทำให้เราได้เปรียบมากๆในเลข2เหมือนกันแม้ว่าเราจะต้องไปเยือนบาเยิร์นนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับสุดสัปดาห์หน้าจะเป็นเกม FA Cup รอบรองเตะที่เวมบลีย์เจอกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด นะครับเวลา 4:45 น.วันเสาร์ แล้วก็อย่างที่เป๊ปบอกเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปหลังจากนี้จะเจอกับอาร์เซนอล นะฮะใน เกมกลางสัปดาห์ เกมกลางสัปดาห์หลังจากเตะกับเชฟฟิลด์เสร็จกลางสัปดาห์ ก็จะเป็นอาร์เซนอลแล้วนะครับ 2:00 นเวลาดีอีกแล้ว ดึกๆทั้งนั้นนะ 2:00 น 4 ทุ่ม 45นี่ก็คือ 5 ทุ่มอะ 2:00 นอะ เป็นแพนด้ากันไปนะครับแต่ก็ต้องเชียร์อยู่แล้วทีมรักแล้วก็ยิ่ง อยู่ในโค้งสุดท้ายของฤดูกาล อีกต่างหาก นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่จะขัดขวางไม่ให้เราตื่นมาเชียร์ทีมรัก <laughs> นะเดี๋ยวรอติดตามกัน นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปข่าวสั้นๆนะก็ข่าวหลังเกมก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรแล้วก็ ถ้าเทียบเวลาก็เป็นช่วงวันอาทิตย์ด้วยของทางฝั่งอังกฤษเขาก็อาจจะแบบ บางทีก็หยุดอะไรให้มันไม่ได้มีข่าว Exclusive หรืออะไรกันนะมันก็ ข่าวก็จะไม่ได้เยอะอยู่แล้วซิตี้ข่าวก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วด้วย นะครับอันนี้ผมก็สรุปควันหลงหลังเกมมาฝากกัน นะฮะก็หวังว่าจะชื่นชอบวันนี้ก็ คลิปข่าวประจำวันวันนี้ก็ มีข่าวประมาณเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ Come on City